ว้าว กลับมาคราวนี้เวทีฮารุฮาราแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ลูกโป่งทั้งกล่องของขวัญแล้วก็ทั้งต้นคริสต์มาสแล้วก็ป้ายนะคะ ก็ขึ้นเวที เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคริสต์มาส ครั้งสุด เอ่อครั้งที่สามนะคะ ครั้งสุดท้ายของปีนี้สำหรับคริสตจักรพิบูลนะคะ ก็ นะฉลองมาแล้วสิบหก สิบเจ็ดแล้วเหลืออีกวันนี้คือยี่สิบแปดนะคะ ก็ในส่วนของคริสตจักรเด็กหรือ กลุ่มเซลล์ คันลืมนะคะ
เงาอันนั้นมา
ก็ออกมาที่ที่นี่เป็นบ้านของพี่น้องนะคะ อุปาซูมเรือไป ป้ายเดียวกัน อืม ป้ายเดียวกันกับที่เราฉลองมาแล้ววันที่สิบหก สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ มีของขวัญมีลูกโป่งมีดาวจรัสฟ้าภูผาสีหม่นนะคะ ไม่ใช่สีเงินนะคะ สีหม่นมากเลยเหมือนฝนจะตกเลยนะเนี่ย โอ้โห พอมาตะดนไป
มาแล้วเด้ห่อมาหับไปละ
มาตะเสาบ่
สิไปได้บัด
เอ้า กลับก่อน บ่ได้อยู่ฮอดคนสลอง
บ่
ค่ะขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้มาซอยพี่น้อง อืม โอ้ลืมถ่ายภาพนี้ถ่ายภาพนี้
ผมพี่ผมพี่เพิ่นสิไปสิรินธร โอเคโอ้แจ้งดีเลย
ของเราก็คงแล้ว
แต่ว่า พิธีกรทั้งต่างๆยังมาใกล้หน้าเวทีข้างเด้อตกโอ้อันตรายหลาย สูงเสียเหลือเกิน ต้องอยู่แถวพุ่น ยืน
เมานี่ไม่อยากตกเวทีอยู่อาจารย์
ฮะ โอ้เมาก็บ่ให้มาใกล้เลยอย่าคิดสิได้มาอยู่ใกล้ เออ เมานอนอยู่ตาราง ใส่กลาง
ลำวงก็ต้องอยู่กลาง ลำวงอยู่กลาง
สาวลำวงก็อยู่กลางแม่นวะ เออ เดี๋ยวสาวลำวงร่วงดาวร่วงนี่แย่เลย
แล้วคนเมาที่กินอยู่
อ๋อ เออแม่นอยู่
เราไม่ได้เรื่องมันแคบ
เนาะ โอ้ยหมองเนาะ ยืนยืนได้ตั้งแต่อันนักร้องกับนักดนตรีกับพิธีกร
ได้บ่ดาว
ไล่ไล่
ดาว
มันมาหับแล้วเด้อ สิไปแล้ว
ดาวสีเงินเหรอ ดาวไม่สีทองเหรอคะ อ๋อทั้งทองทั้งเงิน อ่า
ลูกโป่งใส่ทั้งนี้ทั้งนั้นใส่ทั้ง ฮะ ครับลงกะลงแล้วมันสิมาหับปล่อยตัว
โอ้ย อาจารย์นนจันนี่ก็มักเว้าเล่นเนาะ
เออบายบายล่ะ เพิ่นสิมาลงกับบ่จักแล้ว
เครื่องบินส่วนพระองค์
เพิ่นบัดนี้ไปเช็คเรื่องเครื่องเสียงเขาเด้อจะได้ประชาสัมพันธ์ แต่งเครื่องเสียงสบัดเดี๋ยวทั้งเวทีเพิ่นเฮ็ด
ตอนนี้ก็มาเก็บงานเก็บภาพนะคะ
จะได้เตรียมเว้า
เก็บภาพข่าวเด้อ
เป็นไงเถอะ
ช่องกระท่อมชมจันทร์ channel เด้ออย่าเด้อ
แก คือระบบมาเนี่ย เริ่มคือแล้วบ่
โฆษณาอีก
ครับ
คือแล้วเนาะ
ครับผม
ปีหน้าจะมาเอาเด้อ
เอาไปเอาไปให้แม่แล้วไอ้ ไปจัดนั่นจัดนี่นั่นแหละครับคือเอาไปจัดใช้ก็ได้ครับ
ปีปีเออ ปีหน้าจังมาเอาเนาะ
บ่ครับคือยกให้เรา
ยกให้เราเนาะโอ
ครับ
อ๋อ
้ยขอบคุณพระเจ้า
ขอโทษนะคะถ่าย
ถวายเราไปเลย
ขอโทษนะคะถ่าย
ถวายไปเลยครับ
เดี๋ยวหามองไว้เนาะ
ได้ไหมคะ
ครับ
ถ่ายได้ปะ
เดี๋ยวก่อนครับได้ครับได้ได้ครับได้
อันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ครับ
อาเสียวินัยเท่าแก่วินัยเจ้าของ
เอาไว้เรื่องเลยบ่ ต่อได้อยู่บ่
อ่าลูกชายคุณแม่ทองสาเจ้าของเวทีเพื่อแม่แพ้บ่ได้นี่แม่ <laughs> แม่เอาลงคลิปเพื่อแม่แพ้บ่ได้ได้ยินว่าเฮ็ดเร่งขนาดเล่นว่า
ที่จริง
ครับ
กว่าจะเสร็จทันโอ้โหต้องเร่งอย่างมากมายนะคะ
ที่จริงเอาใต้แต่ว่าหันมาพ่อได้ฟังก็ได้นะพอเอาขึ้นมา
นี่แหละค่ะลูกไส้เอ่ออีกคนหนึ่งของคุณแม่ทองสานะคะแล้วก็ได้ทำเวทีมาให้คุณแม่จนทันงานเลย
สายแทงบอก ก็ดีให้กันพ่อได้ฟัง มุมนี้
ถึงแม้ว่าจะรีบเร่งไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเอ่อเฒ่าแก่เพื่อนก็งานเยอะนะคะ
เออ แม่น
อืม ขอบคุณค่ะ ที่ให้ถ่ายค่ะ
มันยังบ่สูง
นี่
เออเอานอนทางนี้เออ
ถ่ายแล้วเจ้าของเวทีนะคะทำเวทีมาไว้ให้กับคุณแม่นะคะ
ตัวนี้จะหันไปพุ่นเนาะ
ในการที่จะใช้ ประโยชน์ในงานนะคะ แล้วยังกันใจกว้างว่าแล้วแต่คุณแม่จะเอาไปใช้ที่งานไหนก็ได้นะคะ
กันก็ได้เนาะแต่ว่าหันไปพุ่นเนาะ
ใครจะเช่าใครจะยืมใครจะอะไร แต่ว่าต้องมีทีมงานมาเอาเด้ <laughs> รู้สึกว่าเพิ่นทำค่อนข้างจะ
สปอร์ตไลท์เอาเด้อพอเตรียม ของพออเป็นในผู้สปอร์ตไลท์
แข็งแรง เพราะว่าใช้นั่งร้านด้วยนะคะ
ฮะตั้งหันบ่
ป้าก็ไม่รู้นะว่าการประกอบการ
ตั้งใส่คน
ถอดการเก็บอุ้ยไม่เป็นไร
ครับตั้งใส่คนบ่ต้องมาเวทีมันได้แล้ว
เห็นว่าก็มานั่ง เห็นว่าช่องน้อยๆก็มาย่างกายหน้ากล้องให้แน่ อืม
อันนี้ไป ไว้ใต้
โอ้โหป้าก็มาเก็บภาพนะคะ
ใต้
เนี่ย
เลยบัตรเอานี่ไปประดับใต้
เปิ้นกำลังตกแต่งแต่งผ้าแต่งเวทีว้าว
เนี่ยประดับ
สวยจังเลยค่ะ คุณพยาบาล สวยมากๆเลย สวยทั้งคน สวยทั้งอันผ้าค่ะ <laughs> สวยทั้งคนแต่งแต่งผ้านะคะ พิธีกรของเรานะคะ วันนี้
ของขวัญเฮามาไว้ทั้งเรื่อง
คุณพยาบาลลำไยนี่ก็เป็นลูกสาว ของคุณแม่ทองสาด้วยเหมือนกันนะคะ เพิ่นเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ แล้วก็ อาจารย์อภัยก็เป็น อาจารย์สอนมหาวิทยาลัย แล้วก็ยังมีโรงเรียนติวพิเศษด้วยนะคะ
นั่น
นี่นะคะ ลูกหลานของคุณแม่ทองสาก็มีแต่ หลายคนเป็นข้าราชการ หลายคนเป็น นักธุรกิจนะคะ ค้าขายนะคะ
ว่าฝนตกเขาเข้าไปเล่นได้ฮัน เป็นตาแจ้งสว่างอยู่เนาะไฟหน้าเวทีเนาะ ทำมืดเท่าไดแห่งสิแจ้งครับเนี่ยผมว่า เห็นหน้าอยู่บ่
แต่เหมือนฝนจะตกข้างบนถึงฝนจะตกก็ไม่กลัว
หลังจากคริสต์มาสแล้วการ อินเตอร์อีก อินเตอร์ก็ตั้งเวที อ่า จากอินเตอร์ก็ไป ฉลองไปเรื่อยเวทีนี่สิบ่มาก
โอ้โห
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่น ยกให้แล้ว
การเตรียมนี้ก็
แต่ว่าที่เพิ่นมาติดนี่เอาออกยากขนาดนั้นน่ะ เอาได้เฮ็ดใหม่ เพิ่นละ ขันให้ติดหมดเลย
ฮะ ติดถาวรเลยบ่
เพิ่นค่อนข้างสิฟิกไว้ถาวรอยู่แต่ว่าฝนตกมามันต้องได้รื้อตัวนี้ออก รื้อกระดานนี่เขาไว้ ถึงฝนบ่ได้ได้เนี่ย
พื้นปูนั่นบ่
เออเพื่อนกันไปได้กับ
บ่เปียกยังไม่กล้าขึ้นไป เอ่อ ไม่กล้าขึ้นไปเหยียบพื้นเวทีใหม่ของเพื่อนเลยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยววันนี้ยังไงก็จะขอเหยียบพื้นเวทีใหม่ซะหน่อยเนาะเออ แต่ว่าตอนนี้นะ ต้องอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ ยังไม่อยากจะร่วงนะคะ <laughs> คุณลุง ว่าแต่ให้หมู่เจ้าของอย่าตกลงมาเด้ออย่าล่วงลงมาเด้อ ท่านสบ ว่าให้ตะมูระวังกะของอย่าตกลงมากับตู้ลำโพงเด้อค่ะเด้อ
ว่าย เวทีตัวนั้นนี่พวกพวกนึงไอ้ขึ้นทั้งนั้นเด้อ
อันนี้ป้าก็มาเก็บภาพนะคะ
ขึ้นได้สองทาง พวกนั้นในพวกดนตรี ครับพวกดนตรีบ่ตก
มาเก็บภาพมาเก็บภาพ
พวกหางเครื่องขึ้นทั้งนี้ หางเครื่องอยู่ตาราง ตัวไหน มาใส่หน้ากองนี่บ่ นั่นได้ท่านน่ะว่ามันใส่อยู่ ในริมน่ะ เล่าเล็ก เอาออกไปบนถ้ามันสิบังผมว่ามันสิบังกองบอโซ่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้
มัดใส่เล่า
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าป้าจะถ่ายเก็บภาพไปเรื่อยๆถ้าหากมันไม่มีเสียงเพลงก็คงจะได้มาเล่าสู่กันฟังแต่มีเสียงเพลงป้าก็
ขาไม่มีสองขาเด้อ ขาไม่สองขา
เอาให้ชมได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขาไม่